ห้า สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเลือกซื้อหูฟัง gaming มีอะไรกันบ้าง ข้อที่ หนึ่ง ต้องดู driver ก่อน ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ปัจจุบันเนี่ยไปกันที่ สี่สิบมิลลิเมตรขึ้นไปละ เพื่ออะไรเพื่อให้ได้ยินเสียงเท้า เสียงกระหึ่ม เสียงแบบรายละเอียดยิบยิบย่อยๆ อันที่ สอง ต้องดูว่ามี surround หรือเปล่า จะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง หรือ Spatial Audio สองอันนี้ต่างกัน เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็น surround ในแนวราบ Spatial Audio ก็คือก็จะเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะละเอียดมีมิติมากกว่าทำให้เรารู้ซ้ายขวาหน้าหลังการยิงของคู่ต่อสู้และของตัวเราเอง สาม ดูว่ามีซอฟต์แวร์ให้หรือเปล่า เพราะถ้าเราเลือกที่เขามีมาให้เนี่ยเวลาเราปรับเราจูนเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันปรับอะไรได้บ้าง สี่ เช็คก่อนว่านุ่มไหมใส่นานๆเจ็บหูไหม คือที่ใส่สบายที่สุดเนี่ยมันจะเป็นประเภทเรียกว่า over ear ก็คือครอบไปทั้งหู พวกเนี้ยรับรองความสบายได้ดีกว่า ห้า ตัวหูฟังมี sound card ให้ไหม ถ้ารุ่นไหนมี sound card มาให้ อันเนี้ยแรงขับกับการปรับเนี่ยจะได้ละเอียดมากขึ้น แต่ถ้า sound card เราในเครื่องสเปคดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร อย่าเลือกซื้อหูฟัง gaming เพราะแค่ไฟ อาร์ จี บี นะครับ เลือกรายละเอียดพวกเนี้ยสำคัญเหมือนกัน